สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเริ่ม วิดีโอในเซตใหม่นะครับ ก็ ว่ากันด้วยเรื่องของ Google Classroom นะครับ ก็จะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือส่วนของอาจารย์หรือผู้สอนนะครับ ว่าเราจะใช้ Google Classroom ในการเรียนการสอนการมอบหมายงานยังไง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือผมจะเตรียมวิดีโอไว้สำหรับ ส่วนของนักเรียนหรือผู้เรียนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราเอาวิดีโอส่วนที่2เนี่ยให้ผู้เรียนดู เขาก็จะสามารถ ทำทุกอย่างได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปเรียน การส่งงาน การ รับงานที่ต้องแก้ไข การส่งงานซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านไม่ต้องกลัวนะครับว่าเอา Google Classroom ไปใช้แล้วเนี่ยนักเรียนจะเรียนได้หรือเปล่านะครับ ข้อดีของ Google Classroom อย่างหนึ่งก็คือว่ามันสามารถใช้งานได้ไม่ว่าจะเป็น ผ่านทางคอมพิวเตอร์นะครับแท็บเล็ต หรือแม้กระทั่งมือถือนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับว่าผู้เรียนจะเรียนไม่เป็น ดังนั้นเราเดินหน้าได้เลยนะครับ เริ่มเรียนรู้ไปด้วยกัน แล้วก็สร้างห้องเรียนของตัวเองรอไว้รอรับการเปิดเทอมได้เลยครับ ขอบคุณครับ